แปลงตาราง Excel จากนี้ให้กลายเป็นแบบนี้ เป็นตัวอักษรและมีคอมมาคั่น แถมลบช่องว่างออกไปได้ด้วยทำยังไง กดหัวใจกดติดตามแล้วไปดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกเรามีชุดข้อมูลแบบนี้นะคะ สมมติเราได้ข้อมูลจากผู้ใช้งานจาก user มา ซึ่งเราจะต้องทำการ Clean Data คือการ Clean Data นั่นแหละ ในทางงาน Data หรือ Programmer บางทีมันก็จะมีต้องนำชุดข้อมูลอย่างเงี้ย ไปใส่คอมมาคั่นใช่ไหมเพื่อที่นำไปใช้งานต่อ ท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เลย วิธีทำเราจะดับเบิลคลิกที่ช่อง บี สอง นะคะ เปิดด้วยเท่ากับนะคะพิมพ์ฟังก์ชัน ARRAYTOTEXT ARRAYTOTEXT ค่ะ พอเจอ ARRAYTOTEXT กดแท็บเลยนะคะ แล้วก็เอา cursor เนี่ยไปชี้ที่จุดเริ่มต้นที่ต้องการจะแปลงนะคะ เอ สอง ถึง เอ สิบเอ็ด ลากคุมมาเลยค่ะ หลังจากนั้นคอมมาคั่นจะมีให้เลือกศูนย์กับหนึ่งให้ทุกคนกดเลือกศูนย์หรือกดแท็บที่ศูนย์นะคะ แล้วก็วงเล็บปิดนี่ปังเห็นไหมทุกคนสิ่งที่เกิดขึ้น เขานำข้อความเนี่ยจากสิบแถวเนี่ยมาแปลงเป็นเทคแล้วมีคอมมาคั่นให้เลยรวดเร็วง่ายดายพันหิบตานะคะ จากนั้น จะเห็นได้ว่ามันมีช่องว่างนะช่องว่าง เราจะเอาช่องว่างออกทำยังไง เพื่อนำไปใช้งานต่อ ตรงนี้มันติดสูตรค่ะ มันติดสูตร ให้เรา copy มาเคลียร์สูตรก่อนโดยการ Ctrl C นะคะ Ctrl C แล้วก็คลิกขวา paste value นะคะ paste value นี่บรรทัดนี้ก็ทำการเคลียร์สูตรออกเรียบร้อยแล้ว ทีนี้คอมมาทำยังไง เราจะไม่มาคลิกทีละอัน คลิกทีละอันแล้วลบแบบนี้แล้วนะคะ อันนี้โบราณมากกินเวลาเยอะไปนะคะ ให้เราทำแบบนี้ ให้เราเอาเมาส์ไปคลิกที่ช่อง บี สาม ตารางที่เราต้องการจะเคลียร์ช่องว่างออกไปนะคะ จากนั้น กด Ctrl F เพื่อเปิดตัว Find and Replace ขึ้นมาเห็นไหมทุกคน ให้เราไปที่ Replace นะคะ ไปที่ Replace ไปที่แท็บ Replace จากนั้น Find what คือเราจะค้นหาอะไร เราจะค้นหาอะไร เราจะค้นหา คอมมาแล้วตามด้วยเว้นวรรค คอมมาตามด้วยเว้นวรรค หลังจากนั้น replace with ค่ะ เราจะ แทนลงไปด้วยอะไรใช่ไหม เราจะแทนด้วยคอมมาเฉยๆ คอมมาคอมมาเฉยๆนะคะ หลังจากนั้นกด replace all ทุกคน replace all เลยปังอ่าเห็นไหม ช่องว่างตรงนี้หายไปแล้วทุกคนหายไปเลย เขาบอกว่าเรียบร้อยแล้วเขาทำการแทนด้วย เก้า จุดนะคะ แทนด้วยคอมมาเฉยๆ ตอบโอเคเลยเห็นไหมทุกคน แค่นี้ข้อมูลบรรทัดนี้พร้อมนำไปใช้งานแล้วค่ะเห็นไหม จากอันนี้กลายเป็นอันนี้และเคลียร์ช่องว่างออกไปเลย ง่ายๆแบบเดียวเอง วันนี้ก็คือสาระดีๆที่เรานำมาฝากสำหรับ Excel Tips นะคะ ในช่องนี้เราจะมีสาระดีๆเกี่ยวกับ เอ ไอ Canva เอ่อ ChatGPT เอ ไอ ตัวต่างๆไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ สร้างภาพ เอ ไอ สร้างเสียง ทิป Excel ถ้าเรามีอะไรดีเราจะนำมาฝากทุกคน อยากเรียนอะไรบอกได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างที่ นำมาใช้ที่เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยทำงานได้เนี่ย เราจะนำมาสอนให้ทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นชีวิตติดเทคโนโลยีการทำงานคุณจะง่ายขึ้นแน่นอน ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดใจกดไลค์กดแชร์ความรู้เพื่อนๆวันนี้พอแค่นี้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย